เดี๋ยวก่อนนะเอาใหม่ เกิดการผิดพลาด
เฮ้ยต้นน้ำถ่ายเหรอ
อ๋อถ่ายแล้ว สวัสดีทุกคนในน้าจอวันนี้เราก็กลับมา กลับมาอะไรวะ ไม่ใช่
ฉันอยู่บ้านยี่สิบเอ็ดเด้อ
เราก็มาอยู่ในเกม
ปันปัน
เฮ
Brookhaven
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เบน
อาร์ พี
พี่
นั่นเองนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวเรานะ
โอ๊ย
โอ้ย
วันนี้มาเล่นสองคนนะไม่ได้มาเล่นหนึ่งคน
วันนี้นะก็เป็นสามคนนะก็คือแขกรับเชิญ
อ้าวไอ้ปัน
แขกรับเชิญใหม่นั่นก็คือปันปัน
อยู่ไหนวะ
ฉันอยู่
นั่นเองนะแต่
ฉันอยู่ยี่สิบเอ็ด
กดเป็นเพื่อนใช่เหรอ
แต่ยังไม่เห็นหน้าเลยนะ
เออ
ยังไม่เห็นหน้าเลย
ไอ้ปัน
เอ้ย
ไอ้ปัน ไอ้ปันกดใหม่นะ
เดี๋ยวขอสต็อปไว้ก่อน มาเริ่มใหม่ เริ่มใหม
โอเคแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปหา
่
เฟลมันออกนะ
เดี๋ยวเขาตายไป
เออนั่นแหละ
โอเค เดี๋ยววันนี้นะเราก็เป็นตำ
แกอย่าเข้ามานะอีนักแก่
อยู่ดิ
แกมาเรียกว่าฉันแก่เหรอ
ไม่ใช่ฉันเรียกไอ้ผู้ชายแหละ
ฉันอยู่นี่มันนี่ไอ้
อยู่นี่
ฉันอยู่ ฉัน
ปันปัน
ฉันอยู่บ้านยี่สิบเอ็ดอยู่เนี่ย
อยู่นี่กระโดดอยู่เห็นบ่
ฉันอยู่ยี่สิบเอ็ด
เห็นบอก
แกไม่ไปบ้านยี่สิบเอ็ดละ
ไปยิบไปยิบเอ็ด
เดี๋ยวขอสุ่มบ้านแป๊บนึง
เฮ้ย คนไทยเต็ม
สุ่ม สุ่ม
ยี่สิบ
คน
บ้าน
เอ็ดเล่าปะโถ
อยู่ด้วย
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนี่ไง
เออ เออฉัน
ขอเข้าบ้านหน่อยนะอย่าแบนฉันนะใครแบนเดี๋ยวมาเล่นด้วย
ได้ แป๊บนึง
อ่ะ
ต้นน้ำ
โอเค
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงยังไม่ได้กดเดี๋ยวแป๊บนึงต้นน้ำหยุดนิ่งๆก่อน
ฮะ ได้
เด้อเด้เด้เด้โด
อะไรเนี่ย
เฮ้ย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 ฉันแบนมาแล้ว
มีโจรโจร
เฮ้ย
ฉันเป็นตำรวจฉันเป็นตำรวจ
มันไปปล้นบ้านมันนี่
แบนเลยแบนฉันแบนฉันแบน
แกฉันเป็นตำรวจเดี๋ยวฉันจับเอง
เอาแบนแบนแบนยังไงเฮ้ยมันเร็วอ่ะ
ฉันเป็นตำรวจฉันเป็นตำรวจเดี๋ยวฉันแบนเอง
อีหน้าแก อีหน้าแกสิเฮ้ยมันหยุดมันหยุดเร็วเร็วเร็ว
อะไรมันอยู่
แบน
เร็ว
มันอยู่ตรงไหน
เนี่ย
บันไดขึ้นมาเร็วๆแก
มันเร็ว
แกเร็วๆแบนมันเลยแบนมัน
เอามันออกเกมอ่ะ
อ้าว
แบนมันจงแบนมัน
มันออกเกมแล้ว
เอออีหน้าแกแกออกเกมเพื่อ
ทำไม
มันนี่เปิดตู้เซฟดิ จะได้ไม่มีโจรปล้น
อ้าวมัน ตู้เซฟอยู่ไหน
เอา เอายังไม่รู้ตู้เซฟบ้านอีกเหรอ
เออ
เดี๋ยวฉันขอหาโจร
เอามานี่
ตู้เซฟอยู่ไหน
ตู้เซฟอยู่นี่ตามมา
อ๋อ โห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 
เอออยู่นี่
อ้าวเหรอ
อุ้ยบ้านสวยอะขอนอนค้างสักคืน นอนไม่ได้
ต้นน้ำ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 อยู่อยู่ตรงนั้นก่อน
ว่าไง
เพียง
ต้นน้ำอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่นี่อยู่ห้องนอน
ต้นน้ำมาสร้างบ้านหลังที่สิบเจ็ดสิ
โอเคเดี๋ยวฉันไปสร้างนะ
มันไม่ใช่ต้นน้ำหยุดนิ่งๆก่อนได้ไหมฉันรำคาญ
นี่เขาทำไมมีแต่คนมาหน้าบ้านแบบนี้เนี่ย ฉันเปลี่ยนสีบ้านดีกว่า
เปิดไม่ออก
ไอ้
ใครก็ได้เปิดประตู
หยุดก่อน
<laughs> เปิดไม่ได้หรอก
ไอ้
ใครก็ได้เปิดประตูให้เราหน่อยใครมาทางฉัน ไปไปแน่ไปสู่บ้านที่สิบเจ็ดก่อน
เดี๋ยว กดเป็นเพื่อนต้นน้ำก่อน
ฉันกดแล้วฉันกดเป็นเพื่อนตั้งนานแล้ว
นี่ไงว่าง
นะ
เป
ฉันขิอลบบ้านทิ้งไปอยู่กับปันปันได้ไหม
ดชูวี
เอาต้นน้ำเอาไปแล้วอ่ะ
ฉันขอลบบ้านทิ้งไปอยู่กับปันปันได้ไหม
เอาต้นน้ำเอาไปแล้วอ่ะ
ฮะ
ต้นน้ำเอาไปแล้ว
ที่หลังที่สิบเจ็ด
อ้าว
อ่ะฉันกดเป็นเพื่อนแล้วต้นน้ำมาให้ฉันกดเป็นเพื่อนหน่อย
ได้ อยู่เป็นเพื่อนนะเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉัน
อยู่หลังนี้เท่าไหร่เนี่ยปันปัน
อยู่หลังที่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองนะ
ปันปันเข้าไปสิ
ยี่สิบสองอยู่ไหนวะ
ต้นน้ำกดเป็นเพื่อนฉันหน่อย
อ๋อยี่สิบสองยี่สิบสอง
ได้ กด
นี่ยี่สิบสอง
กดตรงไหนอะ ได
ปัน
เย้
้
ปันขออยู่ด้วย
เฮ้ยมีคนมา
เบนเบนมันออกเลย
เบนเบน เย่เอ้า
เอ้า
อ้าว
เอ้า
เบนฉันก็ไป
ฉันเปิด
เฮ้ย
กดผิด ขอโทษขอโทษ
ตายเลย
ฉันขอโทษ
ตายเลย
ฉันจะแบนคนนี้ที่ชื่อว่า
อีน่าเก
นา
อ้าว
นาโก
เพียง ออกไป
หลังที่สิบเจ็ดเห็นไหม
ออกไปเดี๋ยวนี้เพียงเพียงออกไปเดี๋ยวนี้
มานี่
นี่ฉันอยู่นี่
เฮ้ยพี่ เอ้ยฉันไม่ได้จะ
อ้าว
มานี่เดี๋ยวฉัน
อุ้มต้นน้ำฉันจะอุ้มเพียงมาแบนเพียง ขอแบนหน่อย อ่ะอ่ะอ้าว
มานี่มานี่เข้าบ้านฉันได้แล้ว
เย่
ฉันกดเป็นเพื่อนทุกคนแล้วนะ
ปันปันเฮ้ยต้นน้ำยังไม่ได้กดฉันเลย
ใครกด
เอา
กดฉันเป็นเพื่อนสิ
ไหน
อ่าเดี๋ยวฉันกดให้
เย่
ทำไมตัวฉันต้นน้ำไม่ได้กดแต่ฉันเป็นคนกด
เดี๋ยวฉันขอ
ปันปันแล้วพออยู่กับปันปันเนี่ยไม่ได้อยู่กับต้นน้ำนะ
กดอ่ะ อ่ะ เปิดแล้วยัง เปิดแล้วเห็นบ่
อันหนึ่ง อันหนึ่งอ่าเหนียวเหนียวแห้ง
ขึ้นเข้ามาสิ
ฉันอยากเล่น
เพียง อืมขอแบนแล้วกัน รำคาญ เพียงจะเข้ามาเพื่อ
เดี๋ยวเรา
ฉัน เล่นคอมพิวเตอร์
นี่
หรอ
นี่กระต่ายน้อยมีอะไรให้ทำบ้างอ่ะอ้าวไม่มีสิ เดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันฉันขอเป็นเพื่อนบ้านแกได้ไหมอ่ะ ฉันขอเป็นเพื่อนบ้านแกได้ไหมอ่ะ
ฉันอยู่ขอฉันจะขอนอน
ใครมันมาอยู่ห้องเด็กวะ อ๋อ
เอ้ยไม่มีใครเปิดประตูให้ฉันเลย
ฉันขอนอนห้องฉันขอนอนเตียงของฉันนะ
อ่ะ
ขอเป็นเพื่อนด้วยสิฮะ
เปิด ก็กดเป็นเพื่อนแล้วอะ
เอาไหนอ่ะ
เอาเข้าไปดิ
โอ้
ปันปัน ทำเตียงนอนให้ฉันด้วย
โอ้ยแล้วทำไมเธอไม่ทำเองล่ะ
โอ้ เตียงนอนของฉันทำให้หน่อย
มันทำไม่ได้อย่างเงี้ย
อ้าว
ฉันจะเป็นเพื่อนกับทุกคนเลย มันนี่ เอ้ามันนี่ไปนอนนะว่ะ ปันปันอยู่ไหน
อยู่ในห้อง
โอ้ฉันนอนไม่ได
อยู่ในห้องใหญ่
้เอ้า ฉันนอนได้แล้วสรุป
ทำไมฉันต้องมานอนคนเดียว
นอนสบายจัง
ฉันนอนด้วยได้ไหมปันปันไม่ดีกว่า
โอ้ใครมา
แป๊บนึงเดี๋ยวฉันมีอะไรจะไปทุกคน
ห้องแกหรูหรา
แล้วติดไฟเต็ม
ยังยังไม่เคยเห็นหน้าแขกรับเชิญคนใหม่
แน่
ใช่ไหม
ห้องฉันมีแต่สีม่วงนี่ เป็นไง
คนคนแขกรับเชิญก็คือช่องมาจากปันปัน channel ไม่รู้ว่าใครนะ อาจจะเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบหก มั้ง อาจจะเป็น สองพันห้าร้อย
หกสิบห้า
หกสิบสี่ หรือเปล่า
หกสิบห้า
โอ้หกสิบห้า หนึ่งปีที่แล้วนะจ๊ะแต่ใครแต่ใครเห็นหน้าแล้วนะ อย่าลืมไปติดตาม
ต้นน้ำห้องฉันติดไฟให้แล้วนะ
ฮะ
ติดไฟสีม่วงอ่ะ
ติดเยอะกว่าอีก เน่
ปันปันใครอ่ะ อ๋ออยู่นี่ เอ้ยมันนี่
แล้วแบบนี้ทำไมไฟน้อยจังเลยห้องนี้
ทำไมไฟมันทะลุ
ไฟทะลุ
เออไฟจะรู้
เดี๋ยวฉันเดี๋ยวเดี๋ยวฉันขอเขียน
ปัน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 ติดไฟให้หน่อยไฟฉันน้อย
เขาเต็มจ้ะ
แม่พี่ปันปัน
เดี๋ยวฉันเขียนชื่อตัวเองก่อนต้นน้ำ เสร็จแล้ว
โอ้ อะไรเนี่ย
จะเอาสี
เพลงอะไร
เพลงลงเพลงอะไรก็ไม่รู้
แป๊บนึงขอหา
เพลง เพลงขี้
ขอหาเพลง
ทุกคนฉันเขียนชื่อนะ
ขอหาอะไรก่อนแป๊บนึง ขอหารูปภาพเพลงก่อน
รูปภาพบ้า
เอาด้วยเอาด้วย ฉันมีรูปภาพตัวเองติดอยู่
ตอนนี้ฉันกำลังกระโดด
ได้กิน
อ้าวไฟฉันฉันเฉียว ฉันเฉียวไฟจะทำให้ไฟโซลาร์เซลล์หล่น
นี่คือห้องของฉันฉันจะมีรูปติดอยู่
ฉันขอลบบ้านของฉันทิ้งแล้วก็มาอยู่กับบ้านพวกแกหน่อยนะ โห พวกแก บ้านหรูหรามากเลย
ฉันติด
อันนี้ห้องมันปันไม่ใช่ห้องแก
ใช่ ห้องฉัน ไม่สามารถมีใครมาอยู่ห้องฉันได้
ขอนอนหน่อยนะขอนอนหน่อย
ถ้าใครมานอนห้องฉันโดนแบนเดอร์
เออถ้างั้นถ้าโอ้แกนี่ชอบแบนตลอดเลยถ้างั้นเดี๋ยวฉันเดี๋ยวทางอ่ะ
เอ้ยมันนี่ลูกมันนี่ติดเต็มเลยเหรอ
อ้าวลืม อ้าวชิปเป่งแล้ว
ฉันมาฉันมาเอา
เอาออกละ
เยอะแยะ
ห้องตัวเองก่อนนะฉันขอไปหาห้องตัวเองก่อนนะนี่ไงห้องตัวเองกับมันนี่
ต้นน้ำ เป็นตัวผู้หญิง
ฉันเป็นตำรวจอย่ะถ้าแกมาทำแบบนี้ฉันจะฉันจะเอาแกเข้าคุกนะหล่อน
ตัวฉันติด อ้าวเข้าคุกดิ
หล่อน ส่งแกเข้าคุกไปดีกว่า
นี่
เอาแล้วทำไมปันปันไม่ติดแสงเลเซอร์ไว้กันนะ
ใครมันมายกเลิกการเป็นเพื่อนฉัน
เอ้าไม่ใช่อ่ะฉันฉันกดผิดนะเดี๋ยวฉันกดผิด
กดอันนี้กดอันนี้ เย้
เอ้า ทำไมเราไม่ติดทีวีกัน
เออ
ติดทีวี
ฉันไม่ต้องติดป้ายและติดทีวีดีกว่า เอาแล้วฉันจะติดตรงไหนอะ
ก็ติดตรงนี้ไงฉันติดตรงนี้
ตรงนี้
เย้ เย้
หน้าแก่ไม่มีที่ติด
น่าดีจังเลย
มันต้องติดตรงนี้วะ
ติดตรงนี้
โอ้ทำไมฉันทะลุประตูได้อ่ะ คือว่าเราถ่ายใน iPad นะมันจะมีเสียงตุกๆหน่อยนะ
หน้าแก่ติดไม่ได้
พวกแกเดี๋ยวฉันลบบ้านฉันทิ้งก่อน
อ้าว อ้าวชิปเป่ง
ลบบ้านทิ้ง ลบบ้านลบบ้านเร
เลือกการอะไรวะลบเออ
ไม่มีใครมาได้
ติดตรงนี้ก็ได้
เพราะว่ายังไงฉันก็เป็นเพื่อนของแกแต่ว่าฉันเปิดประตูทิ้งไว้ ไม่ได้เปิดประตูทิ้งไว้ เดี๋ยวฉันขอปิดประตูให้แน่นก่อนปิดแน่นแล้ว
โอ้ ยติดทีวีทำไมมันยุ่งยากขนาดนี้
อ้าวบูเคเว่นบอกว่าปิดหนึ่งชั่วโมง
ขนมเปล่า
ฮะขนมเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้น่ากินจังเลยสแน็คแจ็คของโปรด
เผ็ดเหมือนกันนะรสเนี้ย
น้ำเป็นสีเหลือง
รสนี้รสเผ็ดนะ
น้ำฉันสีนี้
ไม่เผ็ด
เหรอเออเก่งอ่ะต้นน้ำกินเผ็ดได้ละเอาต้นน้ำสีนี้
หนูกินมาม่าเผ็ดได้
โอ้นี่ใครมาเนี่ย
หนู
เหรอ แกะ
อ้าวแล้วทีวีอยู่ไหนอะปัน
แกะไหมจะได้เอากินเทด้วยกัน แกะไหมคะ
หนูกินอันนี้
ทีวีอยู่ไหนปัน
โหสีม่วงด้วย
นี่ทีวีฉันมีให้ดู
วันนี้แกะไหม
ไม่
ฮะ แกะ
นั่นบ้านใครเหรอ
น้ำบ้านของของปันปันไง
ต้นน้ำมาเปล่าเอาโดโซเปล่า
เอ้า
ต้นน้ำโดโซไหม เอาไม่ได้แกะ
ก็ว่าอยู่ทำไมตีนฉันหายไปไหน
เออมาติดทีวีก่อน
วาง
อืมอร่อยนะสีม่วง
อืมโคตรอร่อย
นี่ฉันมีทีวีด้วย
อือหือรูปภาพ ทำไมรูปภาพติดอยู่บนหัวต้นน้ำอ่ะ
คนซ้าย มันเป็นคนซ้าย
ทีวีอยู่ไหนอะทีวี
นี่ทีวีฮัน
ทีวีเป็นรูปร่างแบบไหนอะ ทีวีรูปร่างแบบไหนอะ ทีวี
มีคนตายหนึ่งคนบ้านนี้
ต้นน้ำบอกว่ามันตาย
อะไรต้นน้ำมันมันนอนทับฉันฉันได้ไงฉันอยู่ด้านบน ห่วย มันปานติดทีวีให้หน่อย
โอ้
ทีวีไหน
แก ระวังศพวิญญาณมันออกจากรูปภาพนะ
อะไรนี้รูปภาพฉันกระถูก อ๋อ ติดพิษ อีโหลดอะไรไม่รู้ ฉันรำคาญไอ้โหลดเลย
ไม่เผ็ดเหรอเออไหนมันปันบอกเผ็ดไง อืมบอกรสนี้เผ็ด
ฮิว
เหรอ อืมมันเผ็ดเลยนะ
นี่ฉันมีทีวีด้วยนะต้นน้ำ
เผ็ดเผ็ดเลยเอามาบ้างไก่หัก
อืม
ไก่เปล่า
ไหนทีวี
อย่างเค็ม
เอาป่ะ
ฉันติดอยู่เนี่ย
บ้าเหรอมันนี่
ติดทีวีอยู่ ได้ก่อนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
พอฉีกหลังตรงนี้ด้วย
เฮ้ย
ทีวีฉันจะรู้
เออจริงๆทะลุมาบ้านฉัน
หมายเลขโทรศัพท์ของคุณคืออะไรหรอ
ศูนย์มีอะไรเหรอ
ลองเปิดให้ดูสิ แล้วลองป้อนหมายเลขโทรศัพท์ของคุณ
เฮ้ย จะมีเงินสามหมื่นได้ไง
หมายเลขโทรศัพท์ของคุณคืออะไรหรอ
นี่เสร็จแล้ว
ลองเปิดให้ดู แล้วลองป้อนหมายเลขโทรศัพท์ของคุณ
เฮ้ยจะรู้ดีกว่า
อืม
ต่อไปนี้บ้านปันปันจะต้องเป็นหอ
ฉันมีอีกตัวหนึ่งแต่เป็นมีฉันมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นมีตัว Robux แต่ฉันใช้ตัวที่ไม่มี Robux อยู่ตอนนี้
ทำไมผมพวกเราเหมือนกันจังเลย
อ้าวว่าฉันทำให้อ่ะ
เออ
ต้นหออยากได้ผมเหมือนฉันเหมือนมันนี่ไหม ผมยาวๆอย่างเงี้ยเอาไหม
อ้าว
โอเค
รูปปฐมของแกนี่นา
เดี๋ยวทำให้
ขอเป็นเพื่อนหน่อย
โอ้ย
เออ
วางไม่ได้แล้วรำคาญ วางให้หน่อยมันไปรำคาญ วางให้หน่อย
แป๊บหนึ่ง
นี่ ลืมลืม โย
ทุกคนมีคนไล่กระจกพวกเรา
โย
ใครก็ไม่รู้ ใครไล่กระจกพวกเรา ฝนตกเหรอเว้ย ตก
เสร็จแล้ว น้ำเสร็จแล้ว ฮะ
มันปาติดทีวีให้หน่อย
ไหนอ่ะ
นะดูด้านหลัง
ไหน
ดดูด้านหลังตัวเอง <laughs> ผมยาวไปแล้ว
ไหนอะแกะแกะ แกะ เฮ้ยอะไร
แกต้องผมสีดำดำเท่านั้นถึงมันจะเข้ากัน
วันนี้ ไม่ได้อะ เป็น โตแล้วห้องมันนี่ทีวีเต็มเลย
ก็ปันมันก็ปันอันนั้นนะก็ปันปัน
เฮ้อผมยาวจังเลยสำหรับวันนี้ก็คือเล่น Brookhaven อาร์ พี สำหรับวันนี้ก็ พูดพร้อมกันนะสำหรับวันนี้ก็บาย
บายบาย
บาย
บ๊ายบาย
อันนี้ไม่ใช่แขกเหรอ โอเค ปิดแล้วนะ ปิดที่ปิด